วันนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงชะตากันนะครับ เป็นคิวของคนราศีพิจิกนะครับ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ โดยใช้วิชาโหราศาสตร์ไทยนะ ผูกดวงลัคนาแล้วก็ราศีมาเป็นเครื่องมือในการพยากรณ์นะครับ เพื่อนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ และเอาไว้เป็นการวางแผนและเป็นแนวทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยการพยากรณ์ ของพี่หมอเนี่ยเป็นการพยากรณ์แบบภาพกว้างนะครับ มีผิดแล้วก็ต้องมีถูก มีแม่นแล้วก็ไม่มีแม่นเป็นเรื่องธรรมดาตรงนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดก่อนนะครับ จะได้ ไปต่อได้นะครับในเรื่องของการพยากรณ์นะ เอาละเราก็เข้าสู่คำทำนายการพยากรณ์กันเลยในเดือนพฤษภาคมของคนราศีพิจิกครับ คนราศีพิจิกนี่มีดาวประจำตัวนะ คือดาวพระอังคารไงเลข3ไทยนี่แหละครับ ในเดือนพฤษภาคมครับ โคจรอยู่ในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าครอบครัวนะครับ พันธุแปลว่าความมั่นคงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเดือนนี้คนพิจิกอาจจะ มีส่วนร่วมกับครอบครัวหรืออยู่ติดบ้านมากขึ้น มีสิ่งที่เรียกว่าเวลานะครับ ให้ คิดเวลาที่จะชั่งน้ำหนักว่าจะทำอย่างไรต่อไปในอนาคต ใครที่คิดวางแผนนะที่จะเริ่มงานใหม่ เริ่มอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่นะครับ หรือทำอะไรสิ่งที่ท้าทายกับชีวิตที่ไม่เคยทำ จะมาทำเนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ยเริ่มสตาร์ทได้ครับหลังวันที่ 17 พฤษภาคมนะฮะเพราะดาวและดวงของคนราศีพิจิกมีเกณฑ์ครับจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับเกิดขึ้นนะครับเริ่มต้นแปลว่าชีวิตไงเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยน อาชีพหรือเปลี่ยน โครงสร้างวิธีคิด นะครับไปสู่เรื่องของความคิดที่ก้าวไกลนะครับแล้วก็ดวงชะตาบอกเลยว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางไว้เนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับเพราะ ดาวประจำตัวครับโคจรไปร่วมกับดาวพฤหัสบดี เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินร่วมกับดาวศุกร์นะครับเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนลูกค้าคุณจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะ สิ่งที่คุณวางแผนไว้ในเรื่องของการที่จะทำอะไรต่อไปหรือกำลังตัดสินใจอยู่ชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ทิศทางดวงก็มีแนวโน้มว่า คุณทำแล้วเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับจะมีเงินทองเข้ามามากมายเพราะว่าดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวการเงินไง นะฮะการเงินของคุณจะดีจะปังนะครับมากๆนะครับในช่วงเดือน พฤษภาคม หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ งานใหม่นะครับที่วางไว้ไอเดียใหม่ๆที่คิดเอาไว้ก็มีโอกาสที่ทำให้เงินทองของคุณเนี่ยพรั่งพรูหลั่งไหลเข้ามาดั่งสายน้ำเรียกว่าดวงของคุณเนี่ยการเงินในช่วงนี้ปังมากๆนะครับผมจังหวะดวงชะตาต้องบอกว่าบุตรบริวารดีด้วย ใครที่ครับ มีบุตรยากมีลูกยากหรือคิดวางแผนจะมีลูกครับจังหวะดวงดาวช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ครับที่เป็นจังหวะโอกาสแล้วนะฮะที่จะมีบุตรมีบริวารครับเพราะดาวประจำตัวไปร่วมกับดาวปุตตะปุตตะไปว่าเด็กจะมีเด็กมาเกิดจะมีสิ่งที่ คิดสิ่งที่หวังนะจะสำเร็จในเรื่องของบุตรบริวารนะครับใครที่มีลูกน้องเครือข่ายทีมงานก็จะสร้างเม็ดเงินสร้างกำไรสร้างยอดขายปิดจ็อบปิดดิวให้คนราศีพิจิกได้ชื่นอกชื่นใจสำหรับเรื่องโชคลาภของคนราศีพิจิกครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับดาวโชคลาภก็คือดาวพุธนะโคจรอยู่ในเรือนอริครับแล้วก็เดินถอยหลังตลอดทั้งเดือนนั่นแสดงเห็นว่าครับช่วงนี้ครับลาภของคุณเนี่ยอาจจะแหมเหนื่อยสักนิดนะลุ้นยากสักหน่อยแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันเพราะคำว่าอริในมุมโหราศาสตร์เนี่ยยังแปลว่าสัตว์เลี้ยงไงคุณจะมีเกณฑ์มีโชคจากสัตว์สีเท้านะครับสำหรับเรื่องงานครับต้องบอกว่าครับในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ คุณจะเจอปัญหาอุปสรรคติดขัดทำให้คุณต้องเครียดปวดหัวนะครับต้องมานั่งแก้ปัญหาหรือไปบุกเบิกงานใหม่ๆเกิดขึ้นใครที่คิดจะออกงานย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณมีสิทธิ์ ที่จะโดนเด้งแบบสายฟ้าแลบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำตัวดีๆนะครับพอหลังวันที่15พฤษภาคมไปครับเรียกว่างานจะเข้ามาชุกนะครับเป็นจังหวะคิวทองฝังเพชรใครที่จะวางแผนนะฮะที่จะผลิตหรือทำสินค้า หรือวางไอเดียใหม่ๆในเรื่องของงานก็ช่วงวันที่15พฤษภาคมไปเรียกได้ว่าคุณก็มีโอกาสที่จะมีงานเข้ามีโอกาสสำเร็จมีความก้าวหน้ามั่นคงสำหรับเรื่องงานของคนราศีพิจิกครับ ส่วนในเรื่องความรักของคนราศีพิจิกต้องบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้มีทีท่าแนวโน้มสดใสปิ้งปังครับเพราะดาวศุกร์ครับดาวตัวแทนคู่ครองคนรักดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับสถิตโคจรอยู่ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานมหาอุดไปว่าสูงส่งไปว่ามากมาย ถ้าขยับตีความไปว่าดวงคุณนะครับคนโสดจะมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสที่จะมีแฟนมีคู่นะครับคนที่จะมีคู่มีแฟนของคุณเนี่ยต้องเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีมียศมีตำแหน่งแต่เดียวครับจะต้องระมัดระวัง จะมีเด็กมาชอบมีกิ๊กมาแอบแซบนะ <laughs> คนราศีพิจิกเพราะฉะนั้นเนี่ยเคลียร์ปัญหาความรักกันดีๆนะกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ครับก็ทั้งหมดครับเป็นคำทำนายการพยากรณ์แบบภาพกว้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูไว้นะครับเพื่อ ทันดวงดาวไงเป็น guideline นะครับก็ครบแล้วครับกับคำทำนายการพยากรณ์นะฮะไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ จากช่องหมอบอย Channel นี้นะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้ต้องไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ